อีก 5 นาทีนะครับ มวยไทย7สีจะเริ่มชก อีก 5 นาที มวยไทย7สีจะเริ่มชกนะครับ วันนี้ผมเมธานะครับ ประจำการอยู่ที่ช่อง7สีนะ คู่แรกเนี่ยก็ขึ้นสู่เวทีกันแล้วนะครับ ทางพี่สิริสารผล พิธีกรช่อง7สีกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เห็นนั่งอยู่ขณะนี้ก็เป็นทางมุมแดงก็คือทางพายุทรายโชติบางแสนนะครับ
ไม่
วันนี้ก็จะเจอกับทาง
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง พี่สิริสารผลนะครับ พิธีกรขึ้นสู่เวทีแล้ว
สวัสดีครับพี่ทองครับพี่ดีครับ
เหลืออีก4 นาทีนะครับ เหลืออีก4 นาทีมวยจะเริ่มชก
Everybody
เหลืออีก4 นาทีมวยจะเริ่มชกนะครับ
seven.
วันนี้ผมเมธานะครับ ก็มาอยู่ที่ช่อง7สี ส่งราคาท่านสมาชิกมวยหัวเมธา วันนี้ก็4คู่เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญข้อมูลพิเศษรอฟังในสาย กับไปด้านของมวยรักมวยชอบนะครับ ท่านสมาชิก มวยหัวเมธาโทรติดราคาสายไว้ท่านสมาชิกมวยหัวเมธาโทรติดราคาสายไว้นะครับ อย่าวางสายบ่อยนะครับ ทั้งระบบ VIP รายปี และระบบ VIP รายเดือนนะครับ รับเฉพาะรายเดือนเท่านั้นนะครับ รับเฉพาะรายเดือนเท่านั้นนะครับ ระบบผ่านกล่อง 1,500 บาท ระบบ VIP ถือเครื่องเข้า VIP 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ในด้านของระบบรายปี 20,000 บาทนะครับ คู่หนึ่งขึ้นสู่เวทีแล้วนะครับ คู่หนึ่งขึ้นสู่เวทีแล้วนะครับ แดงคือทางพายุสายโชติบางแสนที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ น้ำเงินก็คือทางเจ้า
ครับ
ฉัตรชัยน้อย
นะครับกีฬาซีเกมที่เราเริ่มขึ้น
ลักกี้บันเทิงนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ
ว่า
3 นาทีนะครับ
ซีเกม
มวยไทย7สีจะเริ่มชกนะครับ เดี๋ยวผมเมธาแจ้งท่านสมาชิกมวยหัวเมธานะครับ คู่แรกนะครับ วันนี้พายุทราย โชติบางแสนนะครับ เจอกับทางฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง มวยไทย7สีคู่แรกวันนี้นะครับ เมธาให้อยู่ น้ำเงินนะครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับ ชี้ไปทางฉัตรชัยน้อยนะครับ เมธาชี้ไปทางฉัตรชัยน้อย ลักกี้บันเทิงนะครับ คู่ที่2ครับวันนี้นะครับ เพชรเมืองเหนือนะครับส.ดำรงฤทธิ์เจอกับทางเจ้าชามะนาว หมอราชภัฏอุบล มวยคู่นี้ ส่วนตัวผมเมธานี่ มองว่าคู่ขี้สูสีนะ ทางเจ้านะครับ ชามะนาวเนี่ยฝีมือครบเครื่องไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกซะก่อนนี่ ลองซื้อขายที่ทางชามะนาวได้ ลองซื้อขายที่ทางชามะนาวได้ ลองซื้อขายที่ทางชามะนาวได้นะครับคู่ที่2คู่ที่3ครับก้องธรณีสันติอุบลเจอกับทางดาวิดซี่ลักกี้บันเทิง มวยคู่นี้นี่ เลทเปิดใครต่อรองมวยคู่นี้น่าลองที่ทางดาวิดซี่มวยเจ้าถิ่น น่าลองทางดาวิดซี่มวยเจ้าถิ่นนะครับ และคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ9ล้านสจแดนระยองเจอทางสมิงแดงเบสอวด มวยคู่นี้นี่เจอกันพิกัด128ปอนด์ส่วนตัวผมเมธานี่ผมชอบทางเจ้านะครับ9ล้านครับสจแดนระยองนะครับ ท่านสมาชิกนะโทรติดราคาสายโทรติดราคาสายโทรติดราคาสายนะครับ ท่านสมาชิกนะครับ สรุปให้ทราบอีกครั้งนะครับมวยรักมวยชอบนะครับก่อนชกนะ รอสัญญาณการถ่ายทอดนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ2นาที เหลือเวลาอีกประมาณ2นาทีตอนนี้ 14:28 นาที ตอนนี้ 14:28 นาที เหลือเวลาอีก2นาทีนะครับนักมวยก็ขึ้นสู่เวทีแล้วนักมวยขึ้นสู่เวทีแล้วนะครับคู่หนึ่งมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่7นะครับธันวาคม วันนี้มวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมครับคู่แรกขึ้นสู่เวทีแล้วนะครับ ระหว่างทางพายุทราย น้ำเงินทางฉัตรชัยน้อยนะครับ เมธาแจ้งท่านสมาชิกแล้วครับมวยรักมวยชอบ ข้อมูลพิเศษข้อมูลสำคัญรอฟังในสาย มวยรักมวยชอบนะครับก่อนชก4ตัวนะครับคู่แรกเนี่ยให้อยู่ทางฉัตรชัยน้อย คู่ที่2ลองซื้อขายที่ทางชามะนาว คู่ที่3นะครับ ลองที่ทางดาวิชชี่ คู่ที่4นะครับอยู่ทาง9ล้านนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ท่านสมาชิกนะครับ
เรียนครับ
ที่แรงยิ่ง เทรนเนอร์แสงทีวี ลุกเวงประสู